สวัสดีครับทุกท่านครับ การบรรยาย ครั้งนี้จะเป็นการบรรยายบทที่สามในส่วนต่อไปนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเราพูดถึง เครื่องมือที่ใช้ในการ อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างคุณสมบัติพื้นฐานสามตัวคือความดันอุณหภูมิแล้วก็ปริมาตรจำเพาะเนี่ย ว่ามีอยู่สามตัวเราพูดถึงตัวแรกไปแล้วนะครับคือพื้นผิวทางเทอร์โมไดนามิก ทีนี้ เราจะพูดถึงอีกสองตัวที่เหลือนะครับ เครื่องมือตัวที่สองก็จะได้แก่สมการนะครับแล้วก็เครื่องมือตัวที่สามจะได้แก่ตารางเทอร์โมนะครับ ตัวสมการหรือว่าโมเดลทางคณิตศาสตร์หรือว่า math model เนี่ยจริงๆมันใช้อธิบายได้ได้ทุกช่วงของ ของ สภาวะของของสารทำงานนะครับแต่ว่า ช่วงที่เรานิยมใช้สมการในการอธิบายเนี่ยก็คือช่วงที่เป็นสถานะก๊าซนะครับ ก็ ในตอนที่เราเรียนวิทยาศาสตร์ในระดับมัธยมหรือว่าตอนที่เราเรียนเรียนปีหนึ่งตอนเรียนฟิสิกส์เนี่ยนะครับ เเราก็จะคุ้นเคยกับสมการนี้ นะครับ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที โดย N ก็คือจำนวนโมลแล้วก็ R bar ตัวนี้มันจะเป็น R ที่เป็นค่าคงที่ใช้ได้กับก๊าซทุกชนิดนะครับก็ค่ามันก็คือ แปดจุดสามหนึ่งสี่ห้า นะครับกิโลจูลต่อกิโลโมลเคลวินแต่ว่า ในทางเทอร์โมเนี่ยเราเรานิยมวิเคราะห์ในรูปของมวลนะเพราะว่าในในงานทางวิศวกรรมที่ไม่ใช่งานทางเคมีเนี่ย เราเราก็มอง มองสารทำงานหรือว่ามองพวกไอ้น้ำ น้ำยาแอร์อะไรพวกนี้นะครับในหน่วยของมวลมากกว่าไม่ไม่ค่อยมองในเรื่องมวลเพราะมันคิดลำบากอะแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นภาพ นะครับ เราก็เลยนิยมใช้สมการนี้ พี วี เท่ากับ เอ็ม อาร์ ที ตัวนี้แทนนะครับแล้วก็ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ตัวนี้เรามักจะไม่ค่อยได้ใช้ละ สมการนี้เนี่ยมันอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิความดันและปริมาตรอย่างไรก็ก็เนี่ยครับอย่างที่เห็น ถ้าเรารู้ ความดันรู้อุณหภูมิเราจะทำนายปริมาตรได้นะครับถ้าเรารู้ความดันรู้ปริมาตรเราจะทำนายอุณหภูมิได้ ตัว V ตัวนี้เป็นปริมาตรใหญ่นะครับเป็น extensive property เป็นปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตร แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยน ปริมาตรตัวนี้ให้เป็นปริมาตรจำเพาะเหมือนสมการข้างบนนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนให้มันเป็นสมการ เชิงค่าจำเพาะแบบสมการบนเนี่ยอันนี้เราจะอธิบายได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ค่า R ตัวนี้จะเป็นค่าคงที่เหมือนกันแต่ว่าเป็นค่าคงที่ของก๊าซแต่ละชนิดละ นะครับ คราวนี้มันก็จะไม่ใช่ค่าเดียวใช้ได้ทุกก๊าซเหมือนเหมือนสมการ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ข้างบนละนะครับ R ตัวนี้จะกลายเป็น R ของก๊าซ ชนิดหนึ่งๆนะครับของใครของมันก็ก๊าซหนึ่งชนิดก็มีค่า R หนึ่งค่านะครับทีนี้สมการ P V เล็กเท่ากับ อาร์ ที เนี่ยมันก็ชัดเจนว่าเป็น สมการที่ใช้ หาความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิความดันแล้วก็ปริมาตรจำเพาะ ในเมื่อ R เป็นค่าคงที่เนี่ยหมายความว่าถ้าเรารู้ P หรือ V เราจะทำนาย T ได้หรือว่าเรารู้ P หรือ T เราจะเราจะหาค่าของ V ได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือก็ยังเข้าเกณฑ์ที่บอกว่า ถ้าเป็นสารบริสุทธิ์ในกลุ่ม Simple Compressible Substance เนี่ย เรารู้คุณสมบัติสองค่าเราจะทำนายคุณสมบัติตัวอื่นได้ทั้งหมด นะครับ ก็ ให้เห็นภาพอย่างนี้ทีนี้สมการอันนี้ก็เหมือนกับเป็นเครื่องมือในการทำนาย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสมบัติเฉพาะของก๊าซนะที่เราใช้เป็นหลัก อันนี้เราบอกว่าสมการนี้เป็นก๊าซอุดมอุดมคติด้วย นะครับ ทีนี้เรา เรานิยามคำว่าก๊าซอุดมคติอย่างไรบ้างก็นิยามมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ก๊าซที่มันจะมีพฤติกรรม ใกล้เคียงกับการที่เราจะเรียกว่าเป็นก๊าซอุดมคติได้เนี่ย ถ้าเราดูความดัน เราสามารถดูความดันได้อย่างเดียวเลยคือถ้าความดันมันต่ำกว่าความดันวิกฤตมากๆเนี่ย ก็ถือว่าเป็น ก๊าซอุดมคติได้เลยนะครับไม่ต้องสนใจเลยอุณหภูมิมันจะร้อนเย็นแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเราสนใจอุณหภูมิเนี่ย ก๊าซมันจะมีพฤติกรรมใกล้เคียงกับความเป็นก๊าซอุดมคติเนี่ยอุณหภูมิจะต้องสูงมากๆคำว่าสูงมากคือสูงเท่าไหร่ก็ สูงกว่าอุณหภูมิวิกฤตประมาณสองเท่า และความดันเนี่ยจะต้องต่ำกว่าความดันวิกฤต สี่ถึงห้า เท่าด้วย ครับสังเกตนะครับ ถ้าเราพิจารณาความดันอย่างเดียวเนี่ยความดันต่ำอย่างเดียวจบเลยนะคือคือถ้ามันต่ำมากๆเนี่ยมันใกล้เคียงกับความเป็นก๊าซอุดมคติละ แต่ถ้าเป็นอุณหภูมิสูงเนี่ย ก็ เอ่อมันต้องดูประกอบกับความดันนะดูอุณหภูมิอย่างเดียวไม่ได้ ไอ้คำว่าความเป็นอุดมคติเนี่ยมันดูตรงนี้นะครับก็คือ ถือว่าโมเลกุลของก๊าซเนี่ยมันเป็นอิสระต่อกันไม่มี ไม่มีผล แรงดึงแรงผลักต่อกันและกันเนี่ยเราจะถือว่าเป็นก๊าซอุดมคตินะครับเพราะฉะนั้นถ้าความดันมันต่ำมากๆก็หมายความว่าโมเลกุล ของก๊าซมันเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระนะครับหรือเกือบอิสระเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับความเป็นก๊าซอุดมคติ ถ้าก๊าซมีอุณหภูมิสูงก็โมเลกุลมันก็เคลื่อนที่มากก็ใกล้เคียงกับความ ใกล้เคียงกับการเคลื่อนที่อิสระเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าดูอุณหภูมิอย่างเดียวไม่ได้เวลาดูอุณหภูมิต้องดูประกอบกับความดันด้วยนะครับ อ่านี่เป็นนิยามนะครับว่าเมื่อไหร่เราจะเรียกว่าเป็นก๊าซอุดมคติ ทีนี้ สมการที่ว่านี้เนี่ย มันก็ใช้อธิบายได้เฉพาะกรณีที่เป็น ก๊าซอุดมคติหรือใกล้เคียงความเป็นก๊าซอุดมคติเท่านั้นทีนี้ถ้าเป็นก๊าซจริงล่ะถ้ามันไม่ใกล้ความเป็นอุดมคติล่ะจะทำยังไง ถ้า P มันไม่ต่ำมากถ้าอุณหภูมิไม่สูงมากเนี่ยจะทำอย่างไร ก็ตัวอย่างสองวิธีที่จะพูดถึงเนี่ยก็คือ สมการก๊าซอุดมคติธรรมดาเนี่ยนะครับ เราเอาตัวประกอบตัวหนึ่งมามาคูณเข้าไปก็คือ ค่า Z นะครับ ชื่อมันก็คือ compressibility factor นะครับ เป็นค่าตัวประกอบการอัดตัว ถ้าเราดู สมการนี้ แล้วก็เราไปเทียบกับสมการก๊าซอุดมคติข้างบนนี้เนี่ยนะครับ ข้างบนนี้ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือค่า Z ตัวเดียวนะครับ ความหมายของสมการ พี วี เท่ากับ แซด อาร์ ที เนี่ย มันก็อธิบายในเชิงกายภาพง่ายๆว่า ถ้าก๊าซอุดมคติมันคือ พี วี เท่ากับ อาร์ ที แล้วก๊าซจริงเบี่ยงเบนไปจากก๊าซอุดมคติเท่าไหร่คุณก็เอา Z มาคูณก็แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ค่า Z ตัวนี้หาได้จากไหนก็ตัวอย่างที่เราให้ดูก็คือตัวนี้ครับ มันจะเป็นกราฟที่ใช้หาค่า Z อันหนึ่งนะครับ แกนนอนมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า reduced pressure นะครับ reduced pressure นิยามว่าไงก็คือเอาความดันที่เราสนใจหารด้วยความดันวิกฤตของสารนั้นๆนะครับ ของก๊าซชนิดนั้นๆ แกนตั้งก็คือค่า Z ที่เราต้องการเปิด ส่วนเส้นโค้งๆที่อยู่ในในตัวกราฟเนี่ยมันจะเป็นเส้น อุณหภูมิลดหรือว่า reduced reduced temperature ซึ่งนิยามมันก็คืออุณหภูมิที่สนใจ หารด้วยอุณหภูมิวิกฤตของก๊าซชนิดนั้นๆนะครับ อย่างเช่นถ้าเรา สนใจ ที่ความดัน ลดประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย แล้วก็ อุณหภูมิประมาณสักสักหนึ่งเนี่ย มันจะตกอยู่บนเส้นโค้งตรงนี้พอดี นะครับ เราก็เปิดตารางดูว่าค่า Z เป็นเท่าไหร่ นะครับมันถ้าก๊าซชนิดนี้เนี่ย มันความดันที่เราสนใจมันเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เท่าของความดันวิกฤต แล้วก็อยู่ที่อุณหภูมิเท่ากับอุณหภูมิวิกฤตเนี่ย มันจะ ห่าง มันจะเบี่ยงเบนมาจากความเป็นอุดมคติ ก็คือเป็นประมาณสัก ศูนย์จุดเก้า ของของ ของความเป็นเป็นก๊าซอุดมคตินะครับ ก็สังเกตเมื่อกี้ที่เรานิยามข้างบนนะครับ ว่าเมื่อไหร่เราถึงจะถือว่าเป็น ใกล้เคียงกับความเป็นก๊าซอุดมคติเนี่ยเราต้องดูที่อุณหภูมิสูงกว่า สอง เท่าของความดันวิกฤต สังเกต ตรงนี้นะครับ ความดันลดสองตรงนี้ก็คือ สอง เท่าของความดันวิกฤตถูกไหมครับ ก็จะเห็นว่าค่า Z มันจะใกล้เคียงหนึ่งเห็นไหมฮะ งั้นถ้าอุณหภูมิประมาณสักสอง สองเท่าของอุณหภูมิวิกฤตเนี่ย ก็ แล้วความดันมันอยู่ประมาณสัก สักประมาณนี้นะครับ หรือว่าต่ำกว่า สี่ หรือ ห้า เท่าของของความดันวิกฤตเนี่ย ตัวค่า Z มันจะเป็นหนึ่งพอดีนะครับ ถ้าค่า Z เป็นหนึ่งก็หมายความว่ามันก็ใกล้เคียงกับความเป็นก๊าซอุดมคตินะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือชิ้นแรก อ่ะ เป็นตัวแก้ตัวแรกว่าถ้าเกิดเป็นก๊าซจริงเนี่ยเราจะทำ เราเราจะทำนายพฤติกรรมของมันได้ยังไงทำนายความสัมพันธ์ของมันได้ยังไงนะครับ วิธีแก้อันที่สองถ้าเกิดเราใช้สมการก๊าซอุดมคติเนี่ย เพื่ออธิบาย พฤติกรรมของก๊าซจริงเนี่ยเราสามารถแก้ด้วยสมการที่เป็น batch model ซึ่งจริงๆมีผู้ศึกษาเนี่ยมากมายไปหมดนะครับแต่ว่าที่เรายกตัวอย่างให้ดูอันเดียวก็คือสมการของ Benedict Webb Rubin มันก็จะเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ P เท่ากับ อาร์ ที ส่วน V แล้วก็บวกด้วย หนึ่งเทอมบวกได้หนึ่งเทอมบวกได้หนึ่งเทอมแล้วก็มีค่าคงที่เยอะแยะไปหมดนะครับมี เอ ศูนย์ บี ศูนย์ ซี ศูนย์ มี A เล็ก C เล็ก นะครับมีแกมมามีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ดูยุ่งๆอ่ะว่านี่แล้วเราใช้งานยังไงความหมายมันคืออะไร สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือว่าให้ท่านดูแค่นี้นะครับ ถ้าท่านดูเฉพาะเทอมแรกเนี่ย มันก็คือสมการก๊าซอุดมคติ ดีๆนี่เองใช่ไหมมันคือ พี วี เท่ากับ อาร์ ที ดีๆ นี่เองนะครับ ส่วนข้างหลังทั้งหมดเนี่ยท่านสามารถมองได้ว่ามันเปรียบเสมือนเป็นค่าแก้ครับ แก้ว่า ก๊าซอุดมคติในช่องแรกเนี่ยมันเบี่ยงเบนไปจากความเป็นอุดมคติมากน้อยแค่ไหน นะครับ ก็คือพวงหลังทั้งพวงเนี่ยมันคล้ายๆค่าคล้ายๆค่า Z เนี่ยนะครับ ตัวอย่างทีนี้ก๊าซแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะมีชุดค่าคงที่ เอ ศูนย์ บี ศูนย์ ซี ศูนย์ A เล็ก C เล็กอะไรพวกนี้ ของใครของมันนะครับก็ อย่างอันนี้หน้านี้มันก็จะเป็นตัวอย่างว่า อย่างถ้าเป็นก๊าซมีเทนนะครับค่าคงที่แต่ละตัวเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ท่านก็เปิดตารางไปเปิดตารางตัวนี้แล้วก็เอาไปแทนในสมการข้างบนได้นะครับ ก๊าซชนิดต่างๆเขาก็จะทำชุดค่าคงที่เนี่ยเขาวิเคราะห์ไว้ให้หมดละนะครับก็สามารถนำไปใช้คำนวณได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเครื่องมือสองตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นค่า Z หรือว่าสมการ Math Model ต่างๆเนี่ย สุดท้ายจริงๆเรามักจะไม่ค่อยใช้ครับเราก็มักจะใช้แค่นี้ครับใช้สมการก๊าซอุดมคติธรรมดาเนี่ยก็ก็พอละ นะครับ ขอให้เราพยายามวิเคราะห์ตรงนี้สักหน่อยอะครับคือเวลาเรา วิเคราะห์ปัญหาจริงๆเราต้องมานั่งดูว่าความดันมันต่ำกว่าความดันวิกฤตเยอะไหมแล้วก็อุณหภูมิสูงกว่าอุณหภูมิวิกฤตเยอะไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือตัว ที่สองนะครับตัวสมการเนี่ยเป็นเครื่องมือตัวที่สองที่ใช้ อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิความดันแล้วก็ปริมาตรนะครับ เครื่องมือชิ้นสุดท้ายก็คือตัว ตารางเทอร์โมไดนามิกเนี่ยเดี๋ยวจะ บรรยายต่อในในส่วนถัดไปนะครับ